ท่านคณะกรรมการที่เคารพและสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ต่อไปนี้จะเป็นการแสดงของนักศึกษาคณะครุศาสตร์ ซึ่งเป็นการแสดงที่จะเล่าถึงประวัติความเป็นมาของมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษเชิญชวนให้มาศึกษาที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ มหาวิทยาลัยขาวทอง มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษในชุดการแสดง ร่องขันเขตเสวตธรรมลำเพลิน
เช็คเช็คไม่ธรรมดาครับคณะสุดท้าย คณะพี่ใหญ่เลยนะครับจัดใหญ่เลย
นางสิบสอง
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 มวยปีใบบนปรำ
ไม่ข้างหลังอ่ะสิบสองข้างหน้าเนี่ยพัฒนัท
มวย ข้างหน้านี่รวมแล้วเอาสิบสองนางมาอยู่ที่นี่เลย
เก่งเก่งคนนี้เก่ง
เออ
ร้องเองด้วยนะแต่งเองด้วยเพลงอ่ะ
เอ้า
เนี่ยแต่งเองร้องเอง
ไม่แล้วไอ้ตุ้ม
ครับรปภปล่อยมาได้ยังไง
เอออุตส่าห์ไปทำในกรงแล้วเมื่อกี้ โอ้
เออ
โอ้โห เรื่องกีฬาไม่น้อยหน้าใคร
ไม่ธรรมดา เปิดบ้านออกมาเจอหมอลำ
มีอย่างอีก
หมอลำแต่งเพื่อนว่า
โอ้
คณะไง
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 จัดไง
โอ้พระเอก เบิร์หลายพัน
เออคณะบดีต้องหมดหลายพัน
ลกมีเงินไหม
พี่ดาวจัดมาเลยพี่ดาว
โทษเบิ้งตาที่ล่ะเบิ้งตา โอ้เราเต้นพร้อมกันอ่ะเราพร้อมกันหมดเลย โน่นน่ะดูครับดูใครเขาได้เอาผู้หญิงคนนี้ออกจากที่นี่ไปที
ตุ้มมานี่ตุ้มตุ้มมานี่ตุ้ม มุมนี้โมเมนตัมมันได้หรอก
ครับ พยาบาลมียาฉีดแล้วตายเลยไหม
โอ้ย เออ
มามาแล้วครับคารุศาสตร์ มีนางไหด้วยฝั่งโน้น
โอ้ย โอ้ยตุ่มเอ้ยเขาลั่งงามๆจะมาล่ำเสียเขามาได้ไหม
เนี่ยแต่งใหม่ด้วยเพลงเขา อ่าท่านรองคณบดีครุศาสตร์มาให้หมดแล้วครับน่าจะเสียเงินกันเยอะ
ไหนอ่ะ
ฮะ
ลองสาครอยู่ไหมวันนี้อยู่ไหม
ลองมีมีลองไหนบ้างลองสาคร ลองลองลองบอล
ลองบอลอยู่ไหม
อาจารย์บอลไปอาบอบนวดอะไรนะพี่ ดูทีละ ดูทีละ โอ้โห เออ น้องๆครุศาสตร์ช่วยตบมือตามจังหวะด้วยลูก
โอ้ให้กำลังใจนะครับ
อ่าเชียร์เพื่อนไป เอ๊ะ
น้องๆครูศาสตร์ปรบมือตามจังหวะน้องๆคณะอื่นปรบมือไล่คนที่ออกไปเลยครับ เอ้ย
โอ้โห
อ่าจวดจวดจวด ตุ้มมาอยู่ฝั่งนี้ลูก มันจะได้กระโดดถีบได้ง่าย เอ้ยเต้ยเต้ย โอ้ยเมื่อยนะมันเยตุ่ม โอ้โห เว้นพื้นที่ตรงกลางไว้ไม่ใช่เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องก็จะกางปีกบินนะครับ
เฮ้ โอ้โห นางรำชุดเขียวเราดูพลิ้ว
ไม่ธรรมดา
ดูความพลิ้ว สุดยอด
ดูแล้วเหมือนแมงทับบินมาเลยครับ
สุดยอด ดูเอวซะก่อน
พร้อมเพรียงขนาดนี้คณะวิทย์ต้องใส่เยอะแน่เลยอ่ะ
คณะวิทย์เนี่ยเขาแสดงเสร็จนานแล้ว เนี่ยร้องเองแต่งเองเพลง ทำดนตรีเองด้วย
เออสุดยอด
โอ้โหพร้อมเพรียงกันมาก เอาละกรรมการหนักใจแล้วงานนี้
ไม่ธรรมดาครับ
คณะวิทย์นะคะกรรมการ
ยามอยู่ไหน
ช่วงนี้อย่าเพิ่งทอดลูกชิ้นนะครับเพราะว่าจะทำให้กรรมการเราเครียดกว่าเดิม
ครับ อาหารทอดอย่าเพิ่งทำอะไรตอนนี้นะครับ ไม่งั้นกรรมการเราอาจจะอยู่ไม่ครบพรรษาก็ได้
เออ อาจารย์เสถียรอาจจะออกไปก่อน
ครับ
ไปหาซื้อลูกชิ้น
มีคณะนาฏศิลป์ด้วย
เออสาขาสาขาสาขา
อ่าสาขานาฏศิลป์ไม่ใช่คณะสาขานาฏศิลป์ คุณอาจารย์นาฏศิลป์อยู่ไหนยกมือหน่อยครับอยู่ไหนครับอ๋อ โน่นโน่นโน่นฝั่งโน้นฝั่งโน้น อ่า อาจารย์นาฏศิลป์อาจารย์นาฏศิลป์ครับมีเรื่องรบกวนลากผู้หญิงคนนั้นไปตบให้หน่อยครับ จะหาว่าแบบขอความเยอะไปหรือเปล่า
เอามันลงไปเอาลงเอามันลงไปในน้ำดีกว่า
ครับ ยังยัง
เฮ้เฮ้โอ้โหออกแบบ
อ๋อลืมไปว่าทำอะไรไม่ได้เพราะเป็นเพราะเป็นเมียภรรยารองคณบดีคณะครุผู้หญิงคนเมื่อกี้มาเชียร์แทนผัว
อ๋อเหรอครับ อ๋อเฮ้ยตุ้มตุ้มพยายามความพยายามตุ้มสำเร็จจริงๆเว้ย
ครับ เจ้ผม